น้ำตาร่วง แอนโทเนีย เศร้า สูญเสียคนสำคัญ เศร้า สูญเสียคนสำคัญ ถือเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ ของครอบครัว แอนโทเนีย โพซิ้ว รองอันดับ 1 มิสยูนิเวิร์ส 2023 หลังล่าสุดคุณยายผู้เป็นที่รัก ละไม หวังสุขกลาง ได้จากไปตลอดกาลด้วยโรคชราในวัย 74 ปี ทางครอบครัวได้จัดพิธีทางศาสนาขึ้นที่วัดกุดตาดำ ตำบลทับรั้ง อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมา และเวลา 15:30 น.ของวันที่ 31 สิงหาคม 2567 ได้จัดพิธีฌาปนกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางด้านของเพจเรียลมิสไทยแลนด์ได้โพสต์ภาพบรรยากาศงานภายในงานท่ามกลางญาติพี่น้องคนในครอบครัว เพื่อนร่วมวงการบันเทิงนางงาม และแฟนคลับที่มาร่วมให้กำลังใจ